ครับนี่ก็คือภารกิจการมาซื้อน้ำที่แม่น้ำไวนาย เราก็จะผ่านย่านชุมชนด้านซ้ายขวาก็จะเป็นตลาดสด ของชาวจูบ้าณที่แห่งนี้ก็จะมีน้ำมันพืชไข่อาหารแห้งข้าวสาร ถ่าน
แคบลง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ ที่มีกันมากมายตะการตา จะเป็นจำพวกผักพืชท้องถิ่น และก็แก๊งวินมอไซค์
รถน้ำคันซ้าย ไอ้รถน้ำคันที่สามระวังมอไซค์ซ้ายมือ ตามสองแปดครับระวังมอเตอร์ไซค์ซ้าย
ตุ๊กตุ๊ก ที่นี่ก็จะเยอะหน่อยคนที่นี่จะไม่ใช้มือถือของนะครับ ส่วนมากจะใช้หัวแบก นี่จะเป็นกล้วยทอดมันทอด ทางโน้นก็จะเป็นตลาดสดเข้าไปด้านใน
รถตุ๊กๆสองคันไปทางการตำรวจ
เด็กๆหนูๆน้องๆก็ มาเดินช็อป
ขบวน ลงไป
การสัญจรค่อนข้างที่จะแออัดครับที่นี่ เอาละครับ มันก็จะไปกันไม่ได้แล้วครับ ตุกๆคันนี้นะครับ ตุกๆเจอปัญหาครับ นึกจะจอดตรงไหนก็จอด
มอไซค์อีกอีกเวน
ที่นี่ขับรถค่อนข้างที่จะ
มีรถใหญ่จะสวนลงไป
เหสระเอียยอยักษ์ครับ มากๆเลยครับที่นี่
รถใหญ่สวน เราต้องไปเปลี่ยนขวา
ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายพวกไม้ไผ่
ก่อนนะครับ
สำหรับเอาไปทำรั้วทำ ฟืน ค่อนข้างที่จะแออัดแล้วก็เสี่ยงนะครับที่นี่ ในการขับรถ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับ